ผม อ่าเป็นลีลา การแสดงได้ลำอีกรูปแบบหนึ่งครับ เรียกว่า ฟ้อนตังหวายนะครับฟ้อนตังหวาย อ่า
ฟ้อนตังไหวเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขายกยวกยกยวกนะคะท่านผอ
อ๋อดีบอดีบอ
ค่ะที่จะมียกยวก
อ๋อเป็นเอกลักษณ์คือโยกโยกนี่เป็นบอ ถ้าโยกโยกนี่คือตังหวายเนาะ เออ
อาจารย์เอี้ยงนะมีความสามารถทางด้านนาฏศิลป์นะฮะผมเข้าใจ
เออ
งานลอยกระทงงานประเพณีต่างๆอาจารย์เอี้ยงเป็นเป็นผู้จัดการขบวนฟ้อนได้ ขอชมเชย
อ๋อมีการ
ตั้งไหว
มีการรำตังหวายสดด้วยครับมีการรำสดสดด้วย โอ้ย
พูดขำขันนะ อาจารย์เอกขำขันในอดีตไม่มีเครื่อง
ครับ
ไม่มีเครื่องไฟใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่ผ่อนแล้วลำตังไหวไม่สนุก <laughs> ฝนตกด้วยนะอดีต
เออ
เดี๋ยวนี้ผมอิจฉาปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก้าวไกล
ครับ
เออเออ ก้าวไกลจริงๆทุกวันนี้ซ้อมก็ซุ่มซ้อมนะไม่ให้มีคนดู มาแสดงอะไร
นี่ก็คือรูปแบบการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งนะครับของพี่น้องชาวคุ้มกุศลนารีนะครับก็ริเริ่มสร้างสรรค์อีกรูปแบบหนึ่ง มีการนำเสนอ รำนะครับการใช้ภาษารำสด นะครับ
เอายวบยวบไปใช่ว่า
เออ
อันกรรมการจะฟังพิธีกรเสริมเด้อฟังอาจารย์อเนกเอา เสริมให้มวนนี่สิดอก